มาเด้อกินข้าวนำแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศเด้อจ้า กินข้าวเที่ยง พอดีคุณแม่ FC อยู่กรุงเทพฯ เพิ่นส่งเลขที่เพิ่นซื้อไว้เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นฝันดีนั่นล่ะจ้า ส่งมาให้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศ เพื่อแบ่งปัน FC เนาะค่ะ หาได้โชคได้ลาภนำคุณแม่เฮา ก็เลยได้คุยกันยาวจ้ะคุณแม่เราเป็นคนบุญเด้อจ้ะทำบุญเดินสายทำบุญ มีโชคมีลาภตลอดจ้ะ ก็มาตรงกันเถอะเนาะบาทเลขก็ได้เนาะค่ะเนาะเลข ตัวเดียวกันกับน้องก้อยตัวเดียวกันกับแม่พิมพ์จ้ะ
มันตัวเดียวพออุทิศบ่น้อมาเนาะ
ตัวเดียวกันกับพ่ออุทิศพร้อม <laughs> สายบุญเฮาก็จะมาปะทะกันคักแต่ FC เอ้ยเฮาสิมีโชคนำกันเด้อจ้ะ FC 70 71 51ตัวเน็ตเน็ตเลยคุณแม่เล่าก็ได้เนาะค่ะเนาะ ที่ได้โชคได้ลาภนำกันค่ะคักแม่พิมพ์วาน
จนว่ามัน โอ้ยจนสิไข่ได้เดี๋ยวนี้
ป้านั่นก็บ่ชนะเขาเนาะแม่
ก็เลยว่ามีเวลาได้นอนเนี่ยนะมาเมื่อยแห้งยังมาเมื่อยจน
แต่เลยตัวนึงว่าโอ้ยเนาะ
เดี๋ยวตอนเนี่ย จนมาเลี้ยงเสียงจนจะเป็นคนละมันเมื่อยมันสิไข่มันขับรถเมื่อยแห้งอีดี
แต่ว่าเฮาก็ฟันธงตัวใดจ้ะแม่ฟันธงซอยกันเฮา
สรุปน่ะแน่นอนเลย7151
จัดเต็ม นี่เด้อค่ะ FC ลอตเตอรี่ที่คุณแม่ FC แม่พิมพ์ที่อยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะ เพิ่นซื้อจัดหนักละจ้ะชุดส่งมาให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ จัดหนักคักว่าซั่น คุณแม่เราจะถูกสุงวดเลยจ้ะ บ่เคยพลาด ส่งมาให้เบิ่งอัน รถเก๋งออกวนไปวนมาอยู่ซั่นแม่เฮาว่า8304บ้านเลขที่แม่พิมพ์เด้อจากคุณแม่304นี่เต็มเต็มตรงๆเลยเด้อค่ะ บ่แม่นเฮาสิมีบุญร่วมกันบ่น้อแม่ จะมาตรงกันคักแน่น83กับเลขรถแม่พิมพ์จ้า ตรงกันคักแน่ นี่เด้อค่ะคุณแม่แล้วว่า เลขเรา อ๋อคักแน่คักเนาะจ้ะเนาะ มีบุญร่วมกันละเด้อแม่พิมพ์ว่านี่เฮาโศกมานำกันเด้อ เนี่ยเราอยากแบ่งปันจ้ะ เพราะว่าเราได้มาแบบนี้อีหลีเราก็เลยแบ่งปันมันตรงกันกับแม่พิมพ์กับน้องก้อยเนาะค่ะเนาะเราก็เลยงง มหัศจรรย์หลายแม่พิมพ์ว่าซั่น นี่เด้อคุณแม่ FC เบิ่งนำกันเด้อจ้ะเลขของแม่มันตรงกันกับเลขรถแม่พิมพ์เลย ออกไปออกมาคือกันจ้ะอยู่นี่ก็ได้ นี่เด้อแม่เลขบ้านแม่พิมพ์ตรงกับเลขรถเก๋งของแม่เลยเด้อจ้ะนี่304เต็มๆแล้วมันสิตรงกันคักแน่แท้มันเป็นบุญเฮาสิค้ำกันบ่จ้ะ โศกหมานำกันเด้อค่ะเด้อ มีหยังก็แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะแม่เป็นคน ใจดีจ้า ว่าส่วนกันไว้ให้ออกตัวนี้เด้อจะได้มาเที่ยวหากันเนาะค่ะเนาะ จะได้มาเที่ยวหากันจะได้ไปไหว้ เพิ่นนำกันเนาะค่ะ เราจะได้โชคได้ลาภนำกัน ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผู้อุทิศแม่พิมพ์ในอย่างมีโชคในเด้อจ้า นี่ก็คือแม่พิมพ์ทายถ้ำให้เบิ่งเนี่ยเนาะค่ะเนาะแบ่งปันกันจ้า คุณแม่ FC เฮา ถ้าเพิ่นก็จัดหนักนี่จ้า แม่ FC อยู่กรุงเทพเด้อค่ะเด้อมีหยังก็แบ่งปันกันเพิ่นว่า เพิ่นก็ส่งมาให้แม่พิมพ์เบิ่งเนาะเพื่อเป็นแนวทางจ้าแต่ว่าเพิ่นน่ะมันมักหลายแล้วว่าซั่น เนี่ยค่ะ ขอให้เฮาโชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณคุณแม่ FC เด้อค่ะเด้อที่ให้แบ่งปันเนาะค่ะเนาะเฮาสิมีโชคมีลาภนำกัน ขอให้สายบุญของคุณแม่กับแม่พิมพ์หนุนนำ ให้เฮามีโชคมีลาภนำกันเนาะจ้ะเนาะพอได้กินได้ทานได้ต่อบุญเฮาอีกจ้า ขอให้ FC ทุกคน ขอให้ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนี่ยอย่างมีโชคช่องแม่พิมพ์พารวย เฮงๆปังๆจ้า
เขาให้เน้นล่างแต่ก็เขาก็บนล่างไว้นั่นล่ะ
แม่นแม่นแม่น
เออ7151นี่
อืม
100%
จ้ะโอ้ยดีใจแฮง
แต่เน้นล่างแต่ก็ ว่าจะมาเบิ่งคลิปอยู่หันอันเทิงตาก็รับเทิงมาฟังอัน
จ้ะ
ไอ้แม่พิมพ์เว้านี่ล่ะก็เลยโอ้ยส่วนมากเขาเจ้าฝันเห็นพญานาคนี่
จ้ะ
สิดวงดีเด้
แม่น
ตามที่เบิ่งเขาเจ้าอันตามที่เบิ่งเขาเจ้าพวกฝันเขาเจ้าจ้า
จ้ะ ว่าสิได้อัน
ไอ้ซื้อต่างหากอีกกับบ่ทันได้ถ่ายรูปกันนี่
อืมโอ้ย
เน้นคักนั่นเขาเจ้าวันเน้นคักนั่นคือนี่ล่ะ51 51กับ7 51กับ71นี่ล่ะ
อืม
แต่ก็กลับไปนำก็ดี
จ้ะกลับอยู่แล้วเนาะเฮาซื้อเลขก็ได้กลับอยู่แล้วจ้ะ
มักแข้งยังว่าโอ๊ยบาดนี้ฉันนักไปมากก็มี แต่51 71อ่อยต่อย
อื
ก็จะมาตรงกันคักแท้
ม จ้ะ โอ้ให้ออกแน่เนาะแม่
ว่าโอ้
นี่ละจ้ะคอยออกตัวนี้17 07 51 50แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ27นี่ละค่ะ ขอให้ออกเด้อแม่พิมพ์ว่า ขอให้สายบุญของพวกเฮามีบุญนำกันเนาะค่ะเนาะให้ออก ให้ FC ทุกคนมีโชคมีลาภนำกันจ้า เฮาสิได้กินได้ทานเนาะ ให้เป็นแนวทางจ้า ขอซอยกันเฮาสิได้มีโชค งวดวันที่1 ธันวาคม64ขอให้เฮาได้โชคลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ